วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ ยอดก็เกือบ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอยะหา จังหวัดยะลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้นัดรับเหรียญทั้งหมด 3 เหรียญนะครับ ยอดก็เกือบ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 20 บาทขัดเงานะครับ ย้ำว่าขัดเงานะครับ วาระ 60 ปีครองราชย์นะครับ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญที่ 2 นี่จะเป็นเหรียญครบรอบ 25 ปีครองราชย์นะครับ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยมันอยู่ในแพรแถบนะครับ แต่ว่ามันหักอันนี้ไปนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อเงินนะ อันนี้จะเป็นเนื้อเงิน อันที่ 3 นี่ก็จะเป็นเหรียญเสด็จนิวัตรพระนครนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเนื้อเงินครับ อยู่ในตลับเรียบร้อยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆ กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ นัดรับทั้งหมด 3 รุ่น 3 เหรียญนะครับ ก็จะมี 1 เป็นเหรียญ 20 บาทขัดเงานะครับ วาระ 60 ปีครองราชย์นะครับ ถ้าเหรียญขัดเงาเนี่ยนะครับ จะต่างกันกับเหรียญเนื้อนิกเกิลนิดนึงนะครับ ถ้าเนื้อนิกเกิลจะไม่เงาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เนื้อนิกเกิลนะครับ จะไม่มีใบเซอร์นะครับ เหรียญนี้จะเป็นขัดเงานะครับ จะแพงกว่า อันนี้ราคาหลักสิบ ก็เลยถ้าเป็นเหรียญ 20 บาทแบบนี้ยังไม่ได้รับนะครับ ยกเว้นว่าเป็นขัดเงาหรือว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ปกติถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ย พวกวาระ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกนะครับว่าเคยทำมาแล้วว่าอยู่ใน EP ไหนรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็น เหรียญเสด็จนิวัตพระนครนะครับอันนี้คล้ายๆกับว่าเป็นเหรียญที่ระลึกก็ไปแค่เหมาเข้ามานะครับ มีมาพร้อมตลับเลยนะครับ เหรียญที่3ก็จะเป็น เหรียญ25 ปีครองราชย์นะครับ จริงๆอันนี้มันไม่ใช่เหรียญนะครับมันคล้ายๆว่ามันมากับพร้อมกับแพรแถบนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมมีตัวอย่าง ของแพรแถบนะครับที่บางคนเนี่ยอาจจะ ไม่เข้าใจคำว่าแพรนะครับเนี่ยที่มันติดอยู่ที่เสื้อนะครับสำหรับข้าราชการชั้นสูงๆนะครับ นี่ตัวอย่างของแพรนะครับแต่ ที่มีสายอยู่เนี่ยราคาไม่ได้แพงนะครับพวกนี้เพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อเงินนะครับแต่ว่าเหรียญนี้มันเป็นเนื้อเงินนะครับภาษานายกเขาเรียกว่าเปเราะครับ มันแพงเพราะเปเราะนะครับ นี่ ทำมาจากเนื้อเงินนะครับ ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรอสอและมีรอสอ มีรอสอเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 123 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ